มันต้องอย่างนี้ดิครับ เปิดตัว Huawei Mate ห้าสิบ Pro เวอร์ชัน Global มาพร้อมกล้องหลังปรับรูรับแสงได้ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ในราคาเริ่มต้น สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่อยากพลาดข่าวฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ดูจบฝากกดแชร์ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บเปิดตัวเรียบร้อยครับสำหรับ Huawei Mate ห้าสิบ Pro ในตลาด Global ล่าสุดทาง Huawei ได้เปิดตัว และเตรียมวางขาย smartphone เรือธงรุ่นล่าสุดในต่างประเทศเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้สำหรับเจ้า Huawei Mate ห้าสิบ Pro เนี่ยเคยเปิดตัวในประเทศจีนไปในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้ อีกทั้งในรุ่นนี้คาดว่าเตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ด้วยนะครับ Huawei Mate ห้าสิบ Pro รุ่นนี้อีกหนึ่งความน่าสนใจนอกจากสเปคที่จัดเต็มอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับทาง Huawei เขาก็ยังมีการชูทางด้านของกล้องนะครับ โดยในรุ่นนี้เขาบอกว่าจะเป็น smartphone รุ่นแรกที่มาพร้อมกับกล้องที่สามารถปรับรูรับแสงได้ ปรับได้สูงสุดถึง สิบ ขนาดนะครับ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ไปจนถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ หรือว่าตัว Ultra Aperture X Mate ของเขานั่นเองครับ ถ้าอ่านชื่อภาษาอังกฤษเขาผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ พร้อมกับกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ครับ รุ่นนี้นอกจากนี้นะครับ เซ็นเซอร์กล้องก็ยังมีเซ็นเซอร์กล้องแบบ อาร์ วาย วาย บี ที่ทำงานร่วมกันกับตัว เอ็กซ์ ดี Fusion Pro Image Engine มีกล้อง Ultra Wide มาให้ สิบสาม ล้าน Telephoto หกสิบสี่ ล้าน พร้อมกับระบบ โอ ไอ เอส นะครับ ส่วนสเปคต่างๆของ Huawei Mate ห้าสิบ Pro รุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว Refresh Rate จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์พร้อมค่า Touch Sampling Rate สามร้อย เฮิร์ตซ์ครับ ในรุ่นนี้การแสดงผลรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ สิบ บิตด้วย ชิปเซ็ตที่ให้มาแน่นอน Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มีแรมมาให้ แปด กิก รอม สองห้าหก กับรอม ห้าหนึ่งสอง นะครับ แบตให้มา สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ รุ่นนี้รองรับการชาร์จแบบ Wireless Charge ด้วยนะครับ เป็นแบบชาร์จไว ห้าสิบ วัตต์ ตัวเครื่องกันน้ำได้ ไอ พี หกแปด นะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่ แกนนิ้วใต้จอ สแกนใบหน้าแบบ สาม มิตินะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นกระจกเนี่ย สองร้อยห้ากรัม ถ้าเป็นรุ่นหนังก็ สองร้อยเก้ากรัม Huawei Mate ห้าสิบ Pro รุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ ได้แก่สีดำ สีเงิน แล้วก็ฝาหลังที่เป็นหนังนะ โดยในรุ่นรอม สองห้าหก เปิดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทย สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รุ่น ห้าหนึ่งสอง ที่เป็นฝาหนังเทียมนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายในแถบยุโรปนะครับ เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะฮะ เร็วๆนี้ แล้วก็ในบ้านเราก็คงจะต้องรอติดตามกันแต่คิดว่าเร็วๆนี้เข้ามาขายแน่นอนนะฮะ ยังก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เรื่องกล้องก็ถือว่าน่าสนใจเลย smartphone อะไร สามารถปรับรูรับแสงได้ อืมเดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่ารุ่นนี้จะเจ๋งขนาดไหนนะ